สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาอีกครั้งนะ คือ ว่าจะพาเพื่อนๆนะไปดู จุดเริ่มต้น ของการเดินทางเข้าเมืองนะ แล้วก็จะพาไปดูสถานีขนส่ง รถทัวร์ที่ใหญ่ที่สุด ในเมืองเอาง่ายๆก็คือ หมอชิตนะครับทุกคน คือผมไม่ได้ไป นานมากนะส่วนใหญ่ก็ใช้แต่ รถส่วนตัวใช่ปะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเดี๋ยวพาไปดูนะว่า ถ้าเราจะเดินทางเนี่ยมันต้อง เป็นอย่างไรหรือสถานี เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูวันนี้อากาศดีนะครับไม่มีแดด ดูดิ เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้การเดินทางด้วย รถเมล์นะทุกคนสายที่ผมจะไปคือ145นะ มาดูกันว่าเราจะรอนานแค่ไหนไปดูครับ
เอาละครับทุกคน การเดินทางครั้งนี้ก็เหมือนกับว่า ผมพยายามจะไปหาจุดเริ่มต้น ของทุกคนนะว่า จุดเริ่มต้นของแต่ละคนที่มาจากต่างจังหวัดอะ ที่เข้ามาในเมืองเนี่ย แล้วทุกวันนี้มันเป็นยังไงนะครับ โดยผมก็ จะออกเดินทางเหมือนเดิมใช้รถเมล์เหมือนเดิมนะครับ
ครับผมเปรี้ยวหมู5ไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ เท่าไหร่ฮะ
30 บาทครับ โอเค30ครับผมขอบคุณครับ
คือความรู้สึกที่มันคิดไว้ ตอนแรกเราก็อยากแบบว่า สัมผัสกับ บรรยากาศเก่าๆที่เราเคย เจอมานะครับแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ปะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ รถทัวร์เป็นหลักนะครับ เครื่องบินนี่น้อยมากรถไฟนี่แทบจะไม่มีเลยอะไรเพราะรถไฟมันใช้เวลานานมากนะทุกคนรถไฟอ่ะ คือรถไฟชั้น ธรรมดาเนี่ยก็คือ12ชั่วโมง ชั้นด่วนพิเศษก็8ชั่วโมงนะครับแต่รถทัวร์นี่คือ6ชั่วโมงนะไม่รู้ว่า เขาวิ่งกันยังไงวิ่งได้6ชั่วโมงเที่ยวนี้เป็น รถเมล์ของรัฐบาลนะครับก็คือก็จะถูกกว่าเอกชน2บาท ราคาค่าโดยสารก็ประมาณ8บาทนะ จ่ายเสร็จก็เลือกที่นั่งตามใจชอบได้เลยวันนี้วันเสาร์คนก็ไม่พลุกพล่านอะไรมากมายก็ยังพอให้มีที่ได้นั่งนะครับ คือบรรยากาศก็ถ้าใครเคยนั่งก็จะ สัมผัสได้ดี ถึงความ แออัดนะ คนที่นั่งทุกวันน่ะผมเข้าใจนะครับว่าจะรู้สึกเบื่อนะการที่ขึ้นรถเมล์ทุกวัน เพราะผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ส่วนใครที่ ไม่เคยนั่งหรือนานๆนั่งทีก็อาจจะตื่นเต้นนะกับบรรยากาศรอบข้างผู้คนแปลกหน้าที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมา ให้เราได้เจอบ้าง สายนี้เขาเพิ่มเส้นทางมาอีกนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะแวะจอดที่ สถานีกลางบางซื่อของรถไฟด้วยนะทุกคน ก็คือสถานีรถไฟ ที่ใหม่ ต่อจากหัวลำโพงนะครับ ก็จะมีพี่วินมอไซค์มาต้อนรับมา ถามไถ่เราว่าจะไปไหนบ้างอะไร ใครที่จะไปต่อวินก็ แล้วแต่สะดวกนะ มันเดินมาอีกนิดเดียวทุกคนนี่แหละ ก็จะเป็นสถานีหมอชิตนะครับ ให้ได้เห็นกัน คือมันเป็นสถานี รถทัวร์ที่ใหญ่นะคน ใหญ่ที่สุดในประเทศแหละ ก็คือศูนย์รวมมันคือศูนย์กลางนะ ศูนย์กลางการขนส่ง ใหญ่จนแบบว่ายุคนึงสมัยนึงอ่ะ เขาบอกว่ามันไม่พอด้วยซ้ำ แต่ทุกวันนี้ครับ มัน ร้างเรียบร้อย มันก็ไม่เชิงกับร้างแล้วนะทุกคน แต่ว่าคนมันน้อยไง มันไม่ใช่ช่วง เทศกาลที่เราจะแบบเดินทางไปไหนมาไหนอะไร
โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงจนได้นะครับ สถานีขนส่ง หมอชิตนะ ถ้าชื่อเป็นทางการก็สถานีขนส่งผู้โดยสารจตุจักร ใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นั่งสาย145มา แล้วเขาแวะจอดที่สถานีรถไฟกลางบางซื่อด้วยนะทุกคน ถ้าใคร จะไปสถานีรถไฟที่ตั้งใหม่ก็ได้นะ ก็จอดเหมือนกัน งั้นเราก็ ไปดูข้างในนะครับ เรามาดูกันว่า ช่องขายตั๋วนี่คนยังพลุกพล่านอยู่หรือเปล่า ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงการเดินทางนะทุกคน มันเป็นช่วง โลอะหน้าฝนนะ คนก็จะน้อยๆหน่อย ยังไม่คึกคักมาก ถ้าคึกคักมากก็จะเป็นพวก หน้าเทศกาลต่างๆของ เมืองไทยนะ
ค่าโดยสารผมว่าก็ยัง พอรับได้นะ ค่าโดยสารนะ เชียงใหม่ก็ 800-900 เชียงใหม่เชียงราย ก็จะอยู่ประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ถือว่าก็โอเคนะ แต่อาจจะใช้เวลาเดินทางนานนิดนึง พอ มาถึงสถานีก็ได้เข้าไปข้างในก็คือโล่งเลยทุกคนแบบว่า แอร์นี่เย็นฉ่ำไม่วุ่นวาย พอให้เราได้ เดินสำรวจดูรอบๆว่า ข้างในมันเป็นยังไงบ้างมันก็เหมือนกับสถานีขนส่งทั่วไปละแต่ที่แปลกใจก็คือมันไม่มีคนเลยไงครับทุกคน ชั้น3อ่ะแต่ก่อนมันเป็นของ โซนอีสาน ผมจะขึ้นโซนนั้นประจำ เพราะเป็นลูกอีสานไง
ทุกคนเขามี ช่องจำหน่ายตั๋วสำหรับ ภาคใต้ด้วยครับ ผมลืมบอกไป ก็คือเรามาที่นี่ทีเดียวก็ไปได้ทั่วทุกภาคเลย นี่เขาก็จะบอกว่า โซนไหนบ้าง แต่เราก็จะไม่ได้เข้าไปถึงชานชาลานะครับเพราะว่าเขาให้เฉพาะแต่ ผู้โดยสาร อันนี้ก็มีห้องน้ำสาธารณะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องทานข้าวแหละ
เมื่อ10 ปีที่แล้วอะ ผู้คนยังแบบหนาแน่นมากกว่านี้ยังคึกคักมากกว่านี้ คือมีทั้งต่างชาติมีทั้ง ทุกอย่างอะทุกคนมันคึกคักไปหมด
เสร็จสิ้นภารกิจ การมาชมหมอชิตนะครับขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่แหละครับถ้าเป็นวันธรรมดามันก็จะ โล่งๆ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องห่วง คนเพียบ แต่ระบบการจัดการเขาดีนะครับ อันนี้ช่องจอดที่ล้างเรียบร้อย นี่บ้านผมเองอีสานชั้น3ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่แล้วก็จะกลับอสมก.เอาไป เป็นยังไงบ้างทุกคน บรรยากาศ เราไม่ได้เข้าไปถึงที่รับส่งผู้โดยสารนะเพราะว่ามันเป็นเขตที่เขาห่วงห้าม
โล่งคนน้อยร้านอาหารแทบมันไม่มีคน เปิดก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจนะว่า โลกมันเปลี่ยนไป
<laughs> ไม่กลัวด้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ขึ้นอยู่การปรับตัว
ป้าออกไปยังไง
ไปไหนคะ
ออกไปบขส.
รถเมล์นี่ไง
อ๋อออกไปทางนี้ได้เลย
เนี่ยซ้ายมือ
โอ้โอเคครับผมครับมาครับ โอเคนะครับ ใครที่มาถึงแล้วก็ มาถึงต่างจังหวัดนี่ก็มาทางนี้ได้เลย แล้วเราก็มาเลือกสายรถเมล์ที่เราจะไปนะฮะ อยู่สายไหนก็ เลือกได้สายนั้น ซื้อตั๋วที่นี่ได้เลย แล้วก็รอรถออกนะฮะ
แต่ถ้าใครมานะก็แนะนำถ้าจะไปต่อ แต่มันก็จะมีแท็กซี่มอไซค์วินหรืออะไรอย่างเงี้ย ควรลองดูแล้วกันว่าตัวเองสะดวกแบบไหน ส่วนผมก็นำเสนอเท่านี้เท่าที่พอจะทำได้ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันหลังผมไปไหนก็ ลองดูแล้วกัน ยังไงก็เม้นต์มา โอเค ขอบคุณมากครับ